萨瓦迪卡！
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่
我们在大连的小吃街，最老的一条小吃街，里边有好多好多大连的小吃。
ที่นี่นะคะจะมีอาหารเยอะแยะมากมายที่อร่อยอร่อยอร่อยนะคะ จะเป็นคล้ายๆสตรีทฟู้ดนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเดินกินแบบ eat eat มารวยกันนะคะวันนี้ Let's go come on yeah กังหัน
Go go go！
ลมแรงมากหมวกปลิวทุกคน เฮ้ย这个不会，这个可以吗？
不可以，不可以。
为什么不可以？ผู้สาวเหรียญบาท อ่ามันจะขึ้นนะ เราจ่ายเงินในบินนั้นแล้วแต่ว่าบ้านอ่า ไปแล้วทุกคน ยังไง ยังไงก่อน
อีกสีม่วง อ่าโอเค ตกลงนั้นจึ๊ก
为什么？ไม่ไม่ จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมเราสู้ๆนะ
苏苏那卡。
จะทำได้ไหม เอ้ยไม่ได้แล้ว
One, one, one,
再来啊！
啊，one,
มัน ไม่ได้มันไม่ได้
last one, last one.
多少钱？为什么三次？五块钱，ห้าหยวนเล่นได้สามครั้งนะ ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวนู้นดุด
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอต้องเอาตัวนี้ เอาตัวนั้นนอนหงายอยู่นั่น
ไม่ใกล้ๆปุ๊บยกปุ๊บขยับเอาเลยไง รีบรีบสั่นเลยไง
มันมันจะติดมุมนะอันนี้ เนี่ย ติดมุมเห็นไหมมันติดมุมเธอไม่เชื่อฉัน
อ๋อ เออ
Good luck.
อ่า听到？要吗？
要。
要，那个。
这个怎么卖的？
三十、三十五、三十九。
เอา三十一个。
啊。
วิธีการหั่นนะคะเอาแบบบางๆ不要。谢谢老板。
你们不是国内的吗？
泰国人。
我泰国人。
啊，我认为用中文说的真好。
谢谢，一点点。
一点点啊。
对，三十五吗？
三十五，这是不辣的哈。
นี่นะคะสามสิบห้าหยวน
呃，
เอาเหรอ เสียเรามา เขาแถมเขาแถมให้เรานะคะ
你们四位吧，三位
谢谢老板
好嘞，好嘞，吃小心你拿个袋包上，吃不了可以放一半啊。
ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงก่อนเลยให้ จะเป็นหมูสามชั้นกรอบๆนะคะ ที่เขาอบในนี้
五花肉刚出炉的，来一份小管，刚出锅热乎的。
นะคะ ที่เขาอบในนี้ อืม
来刚出炉的西北五花肉，看一下。
ได้ยินเสียงไหม กรอบมาก นี่เป็นกิมจิ อืม กระเทียมไหมจ๊ะ อืมกิมจิหน่อย อืม เธอจะบอกว่ามันเด็ดมาก เธอฟังเสียงนะ
โอ
อื้ม
ย
กรอบ กรอบจริง
สุดยอดครับ
อืม
อร่อยของเขาจริงครับ อร่อยเพราะเราหิว
อืม
来，够不够？不够再回要啊，没关系。
老板要这个。
ฟิน อุ้ย
没了啊，没有了。
ไม่อยู่ซาลาเปา จะมากินซาลาเปาร้านนี้นะคะ เพื่อนบอกว่าอร่อยแต่ว่า แต่ว่าไม่อยู่ล่ะ
没有了。
ไม่มีแล้ว อันนี้จะเป็น ร้านสลัดนะคะ จะเป็นโยเกิร์ต เราเลือกผลไม้ไปแล้วเขาก็จะเทโยเกิร์ตให้เรา 怎么办呢？不要怎么办？
啊，给老板拿拿个要这个啊。这是泰国泰国人。
วอลนัท ฉันเน้นธัญพืชเลยนะวันนี้ ก็ ตระกูลแบบตระกูลถั่วอย่างเดียวเลย ทานตะวงตะวัน ใหญ่มากไม่รู้จะเอาอะไรตอนนี้เธอกินอะไรอ่ะ เธอจะกินอะไรชี้สิ要什么飞？要不要？
你自己，你想要什么？
อืม คนแก่ก็อยากกินแตงไทย
太沉，<laughs> 这个。
แตงไทยหรือแคนตาลูป บิ๊กอ่ะ Singhดำผู้เป่า
哎呀妈，领鸡，
อ๋อลิ้นจี
嗯，领鸡，
ล่าสุดบักเฟยลิ้นจี
<laughs>
ล่าสุดยกทวนให้มันในเด้อท่านผู้ชม
嗯，
ยกทวนให้เพื่อนหนูด้วยนะคะ ลินจี้แรงมาก
麻不老，
อะโวคาโดไหนมะพร้าว
嗯，
这个一个
牛油果，老板掏钱。
有，今天我有钱，
哎呦，
今天我有钱，你要吃什么？วันนี้เงินเดือนออกนะคะ มาช็อปซาลาลี
妈妈妈，
มะม่วง
อ่ะมาเฟือง
มะเฟือง
妈好，哦，
อ่าเดี๋ยวครับ
大菠萝，
สับปะรด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะนะครับเหมือนเหมือนลูกอะไรอ่ะมันลูกอ่า
เหมือนมะขามป้อม
อ่ามะขามป้อมใช่
ใช่ใช่เหมือนมะขามป้อม การซื้อซ่านมาก
แต่ตังเขาเขาให้มา
三十三，
สามสิบสามตุ้ย
นะ
โอเคเท่าไหร่ตั้งฉายตัวเฉาเฉียน
三十三，
อ่า
ดูหน้ามันดิใจไร
三十三，三十，
เด็กสร้าง
ตอนนี้รอตังทอน
ใช่แต่ว่าชัวเจ๋าเจ๋าเฉียน
找钱找钱。
ตังทอนเรียกว่าเจ๋าเฉียนแล้วให้เงินก็เก๋เฉียน
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดู
เธอฉันจะแอบกินอันนี้เขา
เขาเห็นแล้วขโมยเหลือมาเห็นทางขวาครับทางขวาเราก็จะเห็นร้านอ้าวร้านอาหาร
หอยเม่น
ร้านอาหารทะเลครับมีปลิงทะเลด้วย
สิงห์ดำเคยกินแล้วเป็นไงคะคุณรีวิวไปเลยคุณเคยกินแล้วในงานแต่งวันนั้นอะ
อ่า อร่อยครับ
อร่อยแต่ฉันไม่กล้ากินหรอกนะฉันกลัวสัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้นี่
อันนี้เป็นหอยงวงช้างครับ
อุ้ยจริงเหรอ
อืม
อ๋อดูหน้ามันน่าสงสารมากเลย
อันนี้ปลาอะไรมันปลาตาเดียวครับอันนี้ปลาตาเดียวตาเดียวที่ไหนมีสองตา
ไม่มันเหมือนปลากระเบนอะ
ไม่ใช่
แต่น้องน่าสงสารมากเลยดูหน้าน้องน่าบึ้งมาก
มันเป็น อ๋อโน้นเม่นทะเล
เออไปดูหอยเม่น
อ่า
อูนิอูนิ
来条鱼也行，兄弟，这条鱼在家锡纸烤，本店特色，一根刺没有毛毛刺。
อูนิ โอเคไปโก
这条鱼跟你说，
นี่ อะไรอ่ะน่ากลัวมากเลยดึบๆอ่ะ
นอนนอนทะเลเหรอ
นี่
老鲜老嫩，
นี่น่ากลัว
锡纸烤本店特色，你摸摸呢。
哎，他怎么这么高呢？
多多多多多多。
เจออะไรรู้ไหม
มัน
ทุเรียนทุเรียนค่ะน่ารักมากเราเคยซื้อไปแล้วที่ตลาดวันนั้นเราซื้อร้อยแปดสิบเอ็ดหยวนได้หนึ่งลูกนะโลกว่าๆใช่ปะเกือบสองโลเกือบสองโลแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมากินแบบเล็กๆ
อ่า อ่า
a little small small พอพอแบบเป็นกระใสพอหายอยากนะทุกคนอ่ะห้าสิบห้าสิบห้าอันนี้ห้าสิบห้าหยวนนะคะเราจัดไปสองถาด
นี่ เละ
吃樱桃，吃吧，蛮好吃的，第一次来的。
อันนี้จะเป็นร้านขนมเกาหลี แล้วก็จะเป็นวิวตรงกลางนะคะ ตรงนี้จะเป็นตรงกลางของตลาดที่นี่นะคะ คือสวยมาก นี่เขาจะประดับด้วยไฟต่างๆนานาแล้วก็นี่จ้ะป้ายต้าเหลียนจ้ะจะเป็นที่นั่งกินเนี่ยซื้ออะไรมาแล้วก็สามารถนั่งกินตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นเอ่อพรับนะคะ
哪个好吃？啊，那给卷个鸡肉吧。
จิโร่มา
啊，鸡肉。
สามันหนวดแป้งครับมาแล้ว
นวดสดๆเลยเหรอคะ
ครับ
เราน่าจะถามเขานะแต่เราถามกันเอง
อืม
นี่เขานวดสดเลยเหรอคะ
ครับ
เขาทำเมื่อกี้เลยเหรอคะ
ครับ
สดใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
เจ้าของร้านทำงานเองใช่ไหมคะ
ครับ
แรงมาก
泰国人。
<laughs> เจ้าของร้านสงสัยครับ
ว่ามึงพูดอะไรกันวะฮัลโหลเหลาบันสวัสดีค่ะ อุ้ยอ่ะเขาบอกว่าเขาฟังเข้าใจคำว่าสวัสดีค่ะเขาเก่งนะคนที่นี่เขาชอบนะ ถ้ารู้ว่าเป็นคนไทยอ่ะเขาจะรู้สึกว่า เออ เป็นเมืองที่แบบยิ้มง่ายแล้วก็ <laughs> นี่มีการโชว์เบียร์ช้างต้องเข้าแล้วนะอีกแล้วนวดกันสดๆเลยจ้าเหมือนโรตีบ้านเราเนาะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเราไม่ได้ใส่เนยใส่น้ำตาลเราทอดแล้วก็ใส่พวกผักพวกเนื้ออย่างเงี้ย
啊，这个跟咱民族传统服饰一样。
แบบได้นี่แบบได้นี่แบบได้นี่ถ่ายรูปเนี่ยแบบได้เนี่ย
哎哎呦哎呦，
ตกลงหน่อย
แฟนคลับไม่แอบถ่ายรูป
点点，
อืม
一一点就行，辣椒，沙拉啊，沙拉，
อ๋อสลัดเย้า
要。
เขาบอกว่าสลัดนะไม่ใช่ซาลา
เนื้อ
อันนี้จะเป็นเนื้อไก่นะคะร้านเด่นร้านดังในตลาด มายองเนส
เสียงมันอะไร
เหมือนลิลลี่เหมือนตอนลิลลี่อ่ะรู้จักไหมลิลลี่อ่ะอู้อันใหญ่มากคุ้นมือเราบ้านหมดตั้งไฟอู้คุ้นมือค่ะทุกคนโอเคอ๋ออันใหญ่มากโอ้ยอันนี้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะคุ้นมือ
คุณแบบไหน
คุ้นมือ
อธิบายด้วย
ใช่กว่าตา
要杯。
ตอนที่เราไม่มาทำไมเขาไม่มากันฉันงงมากแต่ก็ดีใจกับเราปันด้วยเราเป็นตัวเรียกแขกเรามันปัง
เมื่อกี้มีสาวขอถ่ายรูปด้วย
เนื้อไก่เน้นๆเลยทุกคนอืมอู้ท้องอืม
好。
เดินกินแบบสุขสำราญใจปล่อยใจไปกับสตรีทฟู้ดคนทำงานหนักนะทุกคนก็ทำตัวว่างไปงั้นแหละที่จริงไม่ได้ว่างหรอกทำงานหนักมากก็ตอนนี้ที่ถ่ายคลิปก็เป็นเวลาห้าทุ่มจะเที่ยงคืนแล้ว ก็ออกมาเพราะว่าตลาดเขาปิดตีสอง ก็เลยชวนกันออกมาเดิน อยากกินปลาหมึก นี่ ว้าว ใหญ่มากโยมาเฟย这个要一个嗯
正点
ฮัลโหล
，Hello，泰国的 friend，
<laughs> Yes
对
<laughs> 你干嘛？
，Welcome to China。
你做饭吗？
Yes。
<laughs> นี่นะคะเขากำลังจะทอดให้ดิฉัน เอาน้องลงไปคลุก คุกคารี คุกคารี กับแป้ง ล่าสุดบ่สนใจเห็ดอหย่างเลย เขาดูซุปตาเขาไม่สนใจดิฉันเลย ตอนนี้ <laughs> สิงห์ดำดังไปทั่วตลาดแล้วมั้งตอนนี้
身上好香啊！
为什么他不中？
老板说你香香香香香，
不香，对啊，谢谢。啊，
洗澡了，
เธอมันบอกว่าฉันหอม
过去了，在在中国工作，
来退役了呗？
工作，没没都不会，
不是，那你们怎么沟通啊？
ว้าว
辣椒吃不吃啊？
要
要啊，
要
多来点啊！
辣椒都听懂了。
嘎嘎地的，嘎嘎好吃
OK 停。
啊！
停停停！别放了，辣死了，受不了了。
这玩意儿嘎嘎好吃，
完了吗
嘎嘎好吃。
？OK OK，我听不懂。 <laughs> 拜拜，我走了，拜拜。 <laughs> แป้งคือ มันแบบเหมือนคล้ายๆแป้งโกกิบ้านเราอ่ะคือเจ้าอ่ะกรอบเนื้อปลาหมึกคือหนึบ นุ่ม แป้งคือดี อืม
แบ่งเพื่อนเรากินด้วย
อ๋อ
แบ่งเพื่อนเรากินด้วย
ไปอ่ะ
我哎哎哎哎
อัพเวล
哎！嗯，
嗯，对，嗯
好吃，
อืมมันเร่งมันเร่งอืม
香，都掉了，老板，
ใหญ่กว่าหน้าเออ
老板都掉了，
ใหญ่กว่าหน้าอีกอ่ะอันที่อันยี่สิบห้าน่าจะเล็กกว่า
<laughs> 老板，哦喂，
อืมอืมฟินชูฟูเฟ
ทุเรียนเมืองจีน
สบาย
สบายดี เสียง อืม
ทุเรียนเมืองจีนครับ
อ๋อแซ่บมาก มันเละอ่ะดิฉันชอบ มันเละแล้วมันหอมแบบ หอมแบบลึกๆอ่ะ
啊，
อืม อื ฟิน เหม็นดีไหม
อืม อ่า
อืม
ทุเรียนมาจากเมืองไทยครับแต่มาแต่มากินที่จีน
จริงเหรอ อืม
แพงมาก
อร่อยอ่ะ
แต่ก็
อืม มันเละอ่ะ มันอร่อยอ่ะ อืม เธอดูหน้ามัน เธอดูหน้ามัน หันหันไม่ได้หันหัน ดูหน้า เสียงมา
行行行。
เสีย
ถาดที่สองครับ
ขาที่สอง
เละตุ้มเป๊ะ
ฟินนะฟิน อืม อืม อันนี้กล่องที่สอง ไม่อร่อยเท่ากล่องแรก
嗯，
อันนี้แอบขม
<laughs> เละ
แอบขม อืม
嗯。
อืม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราสามคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วคลิปหน้าพวกเราจะไปไหนนะคะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ว้าว
น่า
อืม